ผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประพันธ์ เศวตนันท์นะ เป็นข้าราชการเกษียณ อายุ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะเกษียณมา ก็สิบกว่าปีนะตอนนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีครับ
วชิรา เศวตนันท์นะคะ เป็นอดีตผู้เชี่ยวชาญของกรมราชทัณฑ์ค่ะ ตอนนี้อายุ หกสิบแปด ปีค่ะ
คือรู้จักแต่ถนนนะ เพราะว่าไปมาหลายที่คุณป้าก็มีปัญหาเรื่องฟันเยอะนะ
เดินผ่าน
แล้วก็ไปทำหลายที่ในท้ายสุดก็ ทาง หมอฟันอย่างหนึ่งก็บอกให้ทำรากฟันเทียมแล้วก็ดูแล้วว่าคงทำอย่างอื่นไม่ได้โรงพยาบาลเราก็ไปนะปรากฏว่าหมอก็บอกตรงๆว่า <laughs> ทำไม่ทำไม่ได้แค่ ในท้ายสุดก็ติดต่อหลายแห่งนะ ก็ ระหว่างรอหลายก็วันหนึ่งก็เลยมาที่มาแถวนี้ฮะที่มาเบิกไทยพาณิชย์อะไรเนี่ยที่มีธุระก็มาผ่านคลินิกเก่า
ค่ะ
ผมก็ไปดูก็เออลองไปดูที่ อ่าแล้วก็คือว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้อนรับดีนะปกติไปที่อื่นก็ เห็นเป็นคนแก่ก็เราก็เสียใจเหมือนกันนะบางทีเห็นคนแก่ก็แบบแบบคล้ายๆไม่สนใจไม่ไม่พูดด้วยเลยพูดพูดแบบไม่เสียไม่ได้ที่นี่เขาต้อนรับดีเอออันนี้ผมว่าเป็นปัญหาเป็นเป็นเป็น เป็นสิ่งที่ดีแล้วกลับไปก็เลยเออก็เลยคือความจริงติดต่อไปหลายแห่งนะพูดพูดตรงๆเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็เลยมาที่นี่แล้วคุณหมอก็ปรากฏว่าที่รักษาไปเท่าที่ฟังจากคุณป้าก็ปรากฏว่า ไอ้ไอ้สิ่งที่เราคิดว่าจะไม่เจอก็เจอเพราะคุณป้านี่มีปัญหาเออเป็นไข้ เป็นไข้แบบขั้นเนื้อขั้นตัวอยู่บ่อยๆซึ่งเรานึกก็เป็นเรื่องโรคทางอื่นปรากฏว่าไอ้ มาที่นี่ก็เลยพบว่าเป็นเป็นหนองอยู่ใต้ฟันซึ่งหมอที่อื่นไม่ไม่เจอ ก็เลยรักษาตรงนี้แล้วก็ทำหลายๆอันก็ คุณภาพการทำก็ก็ดีของผมเองก็ความจริงก็ไม่เป็นปัญหาโดยตรงแต่ว่า มีการการระบบเก่าที่ใช้ระบบสะพานนี่ก็ ให้ก็มีปัญหาเพราะอาหารก็ไปติด หมอก็เลยแก้โดย เอาสะพานออกแล้วก็ทำอะไรเรียกรักษารากฟันเทียมเข้าไปตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรักษาอยู่
ค่ะ รากฟันเทียม
ผมก็เรื่องรากฟันเทียมแต่คุณป้าหลายเรื่องเลย
เช่น
รู้สึกว่าไอ้ผ่ากระดูกด้วยนะเห็นว่า ผ่าผ่ากระดูกนะฮะ อ่าเพราะว่าเพราะว่าปัญหาทางเทคนิคนะ แล้วก็ผ่ากระดูกผ่าฟันอะไรหลายอย่างนะ <laughs> แต่ว่า อันนี้ก็เยอะเยอะนะเยอะเยอะเลยที่ว่าทางปากว่างั้นนะ ก็เนี่ยเจอจริงๆก็เจ้าหน้าที่เนี่ยตัวสำคัญ เพราะว่า คล้ายๆว่าให้การต้อนรับเนี่ย ที่ที่ดีอะไรแล้วก็ติดใจนะแล้วก็มาเพราะที่อื่นเราก็ไปนะพูดตรงๆก็ไปเขาก็บริการนี่ก็มีเยอะนะ พอไปแล้วก็ไม่ค่อยต้อนรับแบบคนแก่เข้าไปก็ไม่ค่อยสนใจนะ
อ๋อ
<laughs> ที่ดีหนูเนี่ยก็ต้อนรับดีว่าเออแล้วก็ป้าก็ติดใจว่าเออนี่ดีก็คือ
อ๋อ
<laughs> แล้วซึ่งมาเจอหมอทีหลัง
ค่ะ
ดีดีผมก็ค่อนข้าง good impression นะก็ดีอันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะ หมอพนักงานคุณหมอดีมากนะให้ให้ให้เกรด A บวก
อ๋อ
ดีมากดีมากเพราะว่าปกติหมอที่เราไปเนี่ย ผมไปแถวแถวอะไร ทั่วๆไปนะก็จะไม่บอกว่าเป็นอะไร เราก็เออมันให้หาพวก พอทำทำให้เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณหมอที่ที่นี่คือมานั่งอธิบายกันเลยเรายังบอกเอ้ยหมอเสียเวลาหน้าดูเนี่ยมานั่งอธิบายอะไรเนี้ยเรื่องรายละเอียดจะทำให้เรารู้เรื่องนะมันก็ดีดีมาก
จะค่อนข้างชัดเจนและตรงไปตรงมาใช่ไหม
ชัดเจนใช่ใช่ใช่มีการเขียนอะไรนะรายการเรียบร้อยโน้ตอะไรเงี้ยเออมันเป็นเรื่อง scientific ดีอะเออ
ค่ะ ที่ The Dentist Clinic
โอ้ยแนะนำไปเยอะเลย <laughs> แนะนำแนะนำไปต่างประเทศจนในไอ้ไอ้หลานสาวว่าจะมาทำ
อ๋อค่ะ
<laughs> คิดข้างบินแล้วเลยมาไม่ไหว
อ๋อค่ะ
ลูกๆที่ต่างประเทศนะคะถ้ากลับมา
เออที่ต่างประเทศนะเพราะครอบครัวผมอยู่ต่างประเทศ หมดแล้วนะอยู่ที่อเมริกาที่ออสเตรเลียหมด
อืม
ก็ราคาของคุณหมอนี่ก็ถูกกับคนอื่น
ที่ ที่ที่ต่างประเทศมันแพงกว่าเป็นเท่าตัว
เพราะว่าคุณหมออยากให้คนเนี่ยได้มีสุขภาพฟันที่ดีนะคะ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ ประการหนึ่ง
ปรับปรุงไปแล้วไหมย้ายย้ายคลินิกไหมปรับปรุงไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ ชอบที่ใหม่ไหมคะ
ชอบมากนะ
ชอบมากเลย
ที่คุณหมอสมชัยนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญรากฟันเทียมแล้วคุณป้าคิดว่าไม่เจ็บเลยทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณป้าเนี่ยที่คุณลุงบอกก็คือว่า
ทุกคน
หมอส่วนใหญ่จะไม่อยากทำให้อะค่ะเพราะว่าเคสเนี่ยจะมีปัญหามาก หนึ่งจากสะพานฟันทั้งสองข้างฟันล่างเนี่ยค่ะส่วนฟันบนก็
เหงือกเหงือก
ฟัน
เหงือกเล็กไปอีกอะไรเงี้ย
กระดูกบางค่ะซึ่งจะต้องย้ายต้องเอาผ่า
อ่ากระดูก
กรามข้างขวาเนี่ยไปไว้ข้างซ้ายด้วยซับซ้อนมาก แต่คุณหมอเนี่ยชำนาญมากคือ ไม่เจ็บด้วยแล้วก็ รู้สึก รอรอเวลาที่จะมีชีวิตใหม่มา
โอ้